เอาเอื้อยสิทดสอบให้อ่าน
อ่าน
อ่านตัวกอให้เอื้อยฟังเอา
อ่านเด้อ อ่าน
จะก็
อ่านได้บ่
อ่านได้
อ่านจะเกิด
ง่ายๆหนึ่ง
อ่านละ
ตัวใดบ่ได้เอื้อยสิบอก ครับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าช่องสาวนวลชวนชื่นพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มากับสาวบัวเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ มากันสองคนพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ บ่ายเกือบบ่ายสามโมงแลงแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สาวนวลก็หลังจากที่จะมอบสิ่งมอบของให้ทางน้อง ตองแล้วเนาะสาวนวลก็สิเดินทางไปที่บ้านน้องแตนต่อพ่อแม่พี่น้องบ่ฮู้ว่าเวลาก็สิทันหรือบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ใกล้สิค่ายค่ำลงแลงพ่อแม่พี่น้องสาวนวลก็กว่าจะออกมาเฮือนมาซานก็ โอ้ย ยากนำเฮือนนำซานเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกว่าจะได้ออกมาพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ สิบ สิบโมงเกือบสิบเอ็ดโมงพ่อแม่พี่น้องใกล้ใกล้สิเที่ยงแล้วล่ะเนาะ บ่เล่นรถก็ประมาณอยู่เจ็ดแปดสิบพ่อแม่พี่น้องเนาะกว่าจะมาฮอดบ้านน้องน้องตอง ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไปรับชมพร้อมพร้อมสาวนวลเลยเนาะ วันนี้ก็สิมาสอนหนังสือน้องแน่เนาะจัก อ่าครึ่งชั่วโมงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สิมาตรวจสอบน้องว่าเรียนไปไสแล้วฮอดไสแล้วเป็นหรือบ่เนาะ ก็หลังจากที่ว่าสาวนวลสอนแล้วก็บ่ฮู้ว่าน้องก็สิอ่านออกเขียนได้ฮอดไสแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องไปรับชมสาวนวลเลย ก็มาฮอดเฮือนน้องตองแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โอ้ยก่อนไม่ใช่กันไหม
โอ้ย สบายดี สบายดีเนาะล่ะสบายดีน่ะน้อยไผดีเนาะ โดย
อ่านละกันล่ะ
ไปเนาะลูกหลานหลายแท้บัดนี้เนาะ บัดนี้ก็เอา กระซ้ามาให้เนาะสองใบ ให้น้องตองไว้ซักเสื้อซักแพรเด้อ บ่มีใช้แล้วบ่ แล้วก็ข้าวอันนี้ข้าวอีบานเด้อ
ลง
สามสิบโลอีบานบ่อยู่แม่นบ่
บ่ไปขอเขา
อืม แล้วก็ มีปึ้มหาหัว ให้น้องนี้ ลูกอีบานเด้อ ให้เพิ่นเรียนเด้อล่ะเด้อ <laughs> แล้วก็มีซอนำ ซอก็หลายเล่มอยู่แล้วก็หมากไม้ หมากไม้มาต้อนคือเก่ามากระหล่อมกระแหลมเอา <laughs> ปันกันกินเด้อ อันนี้มองอันนี้เด้อ
เพิ่นอันนั้นเพิ่นว่าได้ใช้แล้ว
ให้ลูกชายหล่าเด้อ เอาไปเฮ็ดหยังล่ะ
ไปใช้ ไปใส่
ใส่ปลาอ่ารู้จักแล้วก็เอาไปใส่
อืม
ต้องรู้เด้อจึงได้กินบ่รู้บ่ได้กินเด้อ อันนี้ภายนอกอันนี้นะลูกผู้ใดนี่
ลูกอีห้อง
หลานบ่
ลูก
เอ้า
ลูกผู้นี้ผู้สาวนี่ลูกสาว
อันนั้นแหละหลานเจ้าบ่
หลานคอยนี่อันนี้
โอ้
ทำไมน่ะได้
โอเค
ขอแต่
ไปบ้านไปใช้ก่อนจะบอกกินนี่
ไปขอเขา
ไปขอข้าว
เลย
เอาข้าวเช้านี่ไป
ไปเช้าดีบ่
เลย
บ่มีข้าวกินแม่นบ่
มันมีข้าวกินแล้วเอากินนำกันนี่แหละ
อืมกินน้ำกันกับน้องตอง
เลย กินนำกันนี่
โอ้ยเนาะ เด็กโทรก็บ่ติดเลยแหละโทรศัพท์เจ้าก็จักเป็นอิหยัง มีแต่ตัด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  มันเป็นอิหยังวะเอ้ยโทรก็บ่ติดจักเทื่อ
แล้วก็ตีเอ้ยน่ะโอ้ยตื่นแล้วนะโทรศัพท์มันกันนั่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 น
หึ ไปเสียก็มื้อมื้อมื้อเช้านี้เอ้ยโทรมาเอ้ยมิ่นมาหานะ กุจีดอ
ไปขุดจิลาได้ช่องสามตัวเหรอถือเบหันถึกตัวละ
ฮะ
นี่แล้วไปน้ำเบอะไรไปนะมันมันกินยาแหละพวกนี้ขุดจิลากับกุลานี่
เอ
เอ็นไป
อ
ถึก โทรศัพท์ก็ไว้ในเฮือนนี่ ก็เป็นฮับอีกอันก็ได้
อันนี้นั่นให้
สบายดี
สบายดีเนาะล่ะสบายดีน่ะน้อยไผนี่เนาะ
สบายดีหรอ
โดย
ปัดอะละกันล่ะ
ไปเนาะลูกหลานหลายแท้บัดนี้เนาะ บัดนี้ก็เอา กระซ้ามาให้เนาะสองใบ ให้น้องตองไว้ซักเสื้อฮักเพเด้อ บ่มีใส่แล้วบ่ แล้วก็ข้าวอันนี้ข้าวอีบานเด้อ
ลง
สามสิบโลอีบานบ่อยู่แม่นบ่
บ่ไปขอเขา
แล้วก็ มีปึ้มหาหัว ให้น้องนี้ ลูกอีบานเด้อให้เพิ่นเรียนเด้อล่ะเด้อ <laughs> แล้วก็มีซอนำ ซอก็หลายเล่มอยู่แล้วก็หมากไม้ หมากไม้มาต้อนคือเก่ามากระหล่อมกระแหลมเอา <laughs> ปันกันกินเด้อ อันนี้มองอันนี้เด้อ
เพิ่นอันนั้นเพิ่นว่าได้ใช้แล้ว
ให้ลูกชายหล่าเด้อ เอาไปเฮ็ดหยังล่ะ
ไปใช้ ไปใส่
ใส่ปลาอ่ารู้จักแล้วก็เอาไปใส่
อืม
ต้องรู้เด้อจึงได้กินบ่รู้บ่ได้กินเด้อ อันนี้ภายนอกอันนี้นะลูกผู้ใดนี่
ลูกอีห้อง
หลานบ่
ลูก
เอ้า
ลูกผู้นี้ผู้สาวนี่ลูกสาว
อันนั้นแหละหลานเจ้าบ่
หลานคอยนี่อันนี้
โอ้
ทำไมน่ะได้
โอเคไปบ้านไปใช้ก่อนจะบอกกินนี่
ไปขอเขา
ไปขอข้าว
เลย
เอาข้าวเช้านี่ไป
ไปเช้าดีบ่
เลย
บ่มีข้าวกินแม่นบ่
มันมีข้าวกินแล้วเอากินนำกันนี่แหละ
อืมกินน้ำกันกับน้องตอง
เลย กินนำกันนี่
โอ้ยเนาะ เด็กโทรก็บ่ติดเลยแหละโทรศัพท์เจ้าก็จักเป็นอิหยัง มีแต่ตัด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  มันเป็นอิหยังวะเอื้อยโทรคือบ่ติดจักเทื่อ
แล้วก็ตีเอ้ยน่ะโอ้ย
หึ
โทรศัพท์มันกันนั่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 น
ไปเสียก็มื้อมื้อมื้อเช้านี้เอื้อยโทรมาเอื้อยมิ้นมาหานะ กุจีดอ
ไปขุดจิรอได้ช่องสามตัวเหรอถือเบหันถึกตัวละ
ฮะ
นี่แล้วไปน้ำเบให้แหละไปนะมันมันกินยาแหละผู้นี้ขุดจิรอกับผู้ลานี่
เอ
เอ็นไป
อ
ถึก โทรศัพท์ก็ไว้ในเฮือนนี่ ก็เป็นห้าปีอันก็ได้
อันนี้นั่นให้น้องหล่าเด้อหาหัวปึ้มเด้อแล้วก็โซเด้อล่ะเด้อเอาเอาไว้ของเจ้านี่ อืมเอาไว้เฮียนเด้อ อืมเฮียนให้เก่งๆล่ะ ไอ้น้องโตนะเฮียนฮอดไสแล้วนี่
ง่ายละ
หืม
นั่นน่ะนายก็เบิ่งน่ะ
อ่านให้เอ้ยพังมาดูเอาเป็นแต่กอไก่ก่อนเอา สระบ่พาว่า อ่านให้เอ้ยพังมึงดู เอาปึ้มมาอ่านมึงดู
เอาพูดกัน
จื้อได้บ่เลยลองอ่านให้เอ้ยพังมึงดู
เอาเอออ่านนะเอ็น
เรียนลายมือเลย เอา
ผู้น้อยนี่บ่สอน
เอื้อยที่ทดสอบให้อ่าน
อ่าน
อ่านตัวกอให้เอื้อยพังเอา
อ่านนะกัน อ่าน
จะเข้ากัน
อ่านได้บ่
อ่านได้
อ่านจะเกิด
ง่ายๆหนึ่ง
อ่านละ
ตัวใดบ่ได้เอื้อยสิบอก
เอาเลยไว้
เอา
อืมเอาเด้อก่อน มันเกิดนี่ตะกี้
ที่แดงมันยังนี่ ฮะ ที่แดงมันยังจื้อได้บ่
กอไก่
เออ กอไก่นี่เด้
ขอไข่
ขอไข่
คอควาย
คอควาย
น่ะเกิดอย่าง
งองู
อืม
อืม
จอจอก
อืม
เสือเสือ
นี่นี่
เสือสร้าง
เออนั่นแหละ
นยุง
อิหยังมัน
นยุง แม่นบ่
ยอยุงถูกต้องเอา
ดอเด็ก
ดอเด็ก
ตอตะ ทอทง
ทอทุงเว้าดังๆเอ้ยบ่ได้ยิน นี่เด้
นอนก บอแบปอปลา
ฟอเฟิง
ฟอเฟิง
เออ ฟอฝนตัวนี้
ฟอพล
นี่เด้
ฟอภู
ฟอไฟ
ฟอไฟ
ต้องออกเสียงฟอไฟ
ฟอไฟ
เออมันเป็นหางยาวนี่ต้องเรียกว่าฟอไฟ นี่
มอแมว
โอเคได้แล้วสระตัวนี้จบแล้วและบัดหน้าและเอื้อยสิให้หัดสระเด้อสระประกอบได้ยินบ่
ดอ
อ่าเจ้าจื้อตัวนี้แล้วแม่นบ่ตัวนี้น่ะเป็นตัวอันตัวเจ้าฮู้ที่เฮียนแล้วนี่ต้องเอาสระมาประกอบบัดนี้เด้อ
อ่ะนี่
ให้เฮียนอ่านเด้อสระเอใส่ตะกอเป็น เกาะแบบนี้เด้อให้ทุกคนให้อันเจ้าเฮียนแฮดโดดมันมีในวิดีโอเอ้ยบอกนี่สระเอ้อใส่ตะกอเป็นเกาะ
เฮ้ยสาระแอะมันได้จ้ะ
สระเอ้อใส่ตะคอเป็นเคาะนี่เจ้าต้องอ่านแบบนี้เด้อ
ต้อง
โอเคเฮียนไปเรื่อยๆแล้วก็ให้จื้อเด้อ
จือ จือชนะอะสระอามัน
เออ
เออนี่ลูกนะ
ตัวนี้อ่านได้แล้วเนาะจื้อได้แล้วตัวนี้เนาะบัดนี้ต้องเรียนภาษาอันตัวประกอบเด้อสระเด้ออ่าจำร้านน้อยจำบ่จักดอกตองนี่
อ่านลูก อ่านลูก มาแม่นี่ก็เอา
แกก็เกิดอ่านกันเหรอมาไหม
หักเขียนผัดเป็นฮัลโหล
เอ้อเขียนเป็นแม่นบ่
อันนั้นน่ะ บอก
เขียนบ่เป็นอ่านบ่ออก
หักอ่านผัดบ่ออกเลย
อื มเขียนเป็นพ่อแม่พี่น้องอ่านบ่ออกจะอีหยังโอ้ย
โอ้ยอ่านอ่อนๆสงัดฮะลาเอ้ยบาลาม
อย่าได้ตองจำบ่ได้เลยฮะ
เออ
เอ้ยว่าเบิ่งโทรศัพท์หลายกว่าได้เอ้ยว่านี่ตั้งใจเรียนแหน่ไอ้บอกอยู่คือว่าแน่บอกมัน
อืม
ฟังกับบ้านนี่โทรศัพท์ได้หนู
โทรศัพท์มันก็บ่รู้เรื่อง จำบ่ได้จักตัวเลยฮะ
เราหันหัวมันน่าจัง
ต้องเจอไป กูจังลูกกูไว้จังตัวนี้นะจอง
อ่านกับเอ็นเลยอ่านอ่านอ่านไปนอนภายนอนมันป้าเฮียเฮียนอันเฮียนอยู่ดอกอีนี่บอกเอ็นนี่บอกหันยังบ่ทันจำยังบ่ทันจือ
ผู้น้อยเดี๋ยวบอกบอก
จือคือโตนี่
ผู้นี้บอกผู้ใหญ่
เป็นนี่เลย
ก็โอเคซะเนาะเดี๋ยวสาวนวลสิสอนน้องหลังคลิปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สิเอาเงินให้ทางแม่เด้อพอได้ใช้เด้อจักแสนหนึ่ง
เราชอบแบบนี้
สลับกับกับตองมันนี่ตองบ่ได้มันตองเรียนบ่จบอาก็สิให้แม่ใช้จักแสนหนึ่งเด้อนี่
โดย
เป็นเงินทางผู้ใหญ่ใจดีเขาให้ทางแม่อวยพรให้เพิ่นแน่เนาะ
โดย โดยสาธุให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อให้มันให้ยืนให้ร่ำให้รวยเด้อลูกเอ้ยหาไงมีลูก
สาธุเนาะขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเนาะก็สาวนวลก็เวลาก็เหลือน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวนวลก็สิสอนน้องอ่าสอนหนังสือน้องหลังคลิปอีกเนาะก่อนสาวนวลก็สิไปต่อที่บ้านน้องแตนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
น้ำนะลูก
Sợ trongรถเดินรถเพ
ก็โอเคก็สาวนวลมามื้อนี้ก็มีกระซามสองใบแล้วก็ข้าวสอบหนึ่งให้เอื้อยหวานแล้วก็มองปึ้มลูกเอื้อยหวานเนาะก็โอเคถ้าทางเราก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเด้อ สบายดี
สบายดี
พ่อแม่พี่น้องหลังจากที่สาวนวลก็สอนอ่าน้องตองเสร็จที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องสาวนวลก็ให้เวลาน้องก็ประมาณอยู่อย่างเฮิงก็ชั่วโมงหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเนาะหรือว่าอ่าสี่ห้าสิบนาทีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็อยากให้น้องเป็นก็อยากให้น้องเป็นแล้วก็เสียเวลาเวลาสละเวลาเวลาให้น้องเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็อยากให้เพิ่นเป็นหนังสอหนังสือเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอยากให้ว่าเรียนรู้อ่าไปนี่ไปหั้นก็พอได้อ่านออกเขียนได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ทางที่ดีก็เนาะ สาวนวลก็ขอขอบมกขอบใจทางผู้ใหญ่ใจดีหลายหลายพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เพิ่นก็แนะนำเข้ามาพ่อแม่พี่น้องก็ให้น้องร่ำน้องเรียนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สาวนวลก็ได้มาเสียสละเวลา อ่ามาสอนน้องพ่อแม่พี่น้องบางทีก็สาวนวลก็ อ่าเม้นมาหาน้องโทรมาหาน้องเนาะให้ตั้งใจเรียนพ่อแม่พี่น้องสาวนวลก็ตรวจสอบคู่มื้อเนาะ สอนน้องคู่มื้อหั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็บ่คักคือสาวนวลมาแบบโตเดียวๆเนาะให้แบบเขียนหัดเขียนเห็นน้ำหูน้ำตาสาวนวลเลยเนาะก็คือว่าละเอียดมื้อนี้ก็คือว่าเก่งอีหลีพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวนวลก็เห็นอ่าน้องเขียนแล้วก็ อ่า ก็ผิดแหน่ก็ถูกแหน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็น้องก็เริ่มใกล้จะเป็นแล้วพ่อแม่พี่น้องก็ยังเหลือแต่ว่าสระ ใส่โตประกอบเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ กอไก่ขอควายงองัวน่ะแม่นเพิ่นเป็นแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าสาวนวลก็ขอขอบมกขอบใจทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะ ก็ สิมีอ่า ข้าวมาให้อีหวานสามสิบโลพ่อแม่พี่น้องมอง แล้วก็หมากไม้มื้อนี้เนาะแล้วก็เอาเงินให้แม่เพิ่นใช้แสนหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไว้ให้ซื้อให้ลูกให้หลานใช้ในครอบในครัวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สาวนวลก็มาเรื่อยพ่อแม่พี่น้องเนาะจนกว่าน้องสิเป็นหนังสอหนังสือพู้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เป็นทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นช่วยสนับสนุนน้องเนาะ อ่าเลี้ยงเลี้ยงเบิ่งแยงน้องตลอดไปหั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าก็โอเคพ่อแม่พี่น้องทางที่ดีสาวนวลก็ขอขอบมกขอบใจทางผู้ใหญ่ใจดีหลายหลายพ่อแม่พี่น้อง ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บก็อย่าให้ได้ความไข้ก็อย่าให้มี ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความปรารถนาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะขอให้เพิ่นเจริญเจริญพ่อแม่พี่น้องสาธุ ก็โอเค ขอขอบคุณทาง เอฟ ซี ทั้งหลายเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้สาวนวลอยู่ตลอดพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์ฝากเป็นกำลังใจให้สาวนวลแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สาวนวลก็บางทีก็อยากท้อแท้อยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะ สาวนวลก็ ทำคลิปมา อ่ากับเกี่ยวกับช่อง YouTube นี่ก็หลายเดือนมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ยอดวิวก็ยังตกแฮงแฮงพ่อแม่พี่น้องเนาะ ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้สาวนวลแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดแชร์กดไลค์ฝากเป็นกำลังใจเนาะพ่อแม่พี่น้อง กลับมานี่กับสาวนวลก็สิขอตัวกลับก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไว้พ้อสาวนวลคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดี